อันนี้เราจะเป็นการตุ๋นตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ตุ๋นให้เนื้อมันนุ่มค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับพี่โด
สวัสดีค่ะ
เนี่ย สวัสดีครับพี่ครับโดโดพาเที่ยวพอดูพี่ฟินดาวบาร์นี่ดูยูทูบ
สวัสดีค่ะ
คร
โดโดัพาเที่ยวนะคะ
บเพื่อนๆครับ วันนี้เราอยู่ ที่บุกครัวอีกแล้วนะฮะ
นะฮะ
พาบุกครัว ตามคอนเซปต์ของช่องโดโด้พาเที่ยวตอนนี้เราอยู่ในครัว ของ ครัวสามพี่น้องครับเพื่อนๆครับ หวัดดีเชฟนิ่มก่อนแนะนำก่อนนะหวัดดีครับเชฟนิ่มครับหวัดดีครับ
ค่ะ ค่ะ
เชฟนิ่ม เชฟใหม่ประจำช่องโดโด้พาเที่ยวอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยววันนี้ขอความรู้เชฟนิ่ม
ได้ค่ะ
นะฮะ เดี๋ยวก่อนเชฟนิ่มแนะนำทีมงานหน่อยครับครับ
ค่ะ อันนี้เป็นพี่ชายนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็
ชื่ออ่าพี่
พี่พี่ชายชื่อพี่ชิดค่ะ
พี่ชิดนะครับพี่ชิดอ่าเดี๋ยว
ค่ะ เราจะมีสามพี่น้องแล้วเดี๋ยวจะมีพี่สาวอีกหนึ่งคนนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆเจอกันไปนะครับวันนี้เชฟนิ่มจะมา
ค่ะ สาวมาแล้วค่ะ
อ่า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  สวัสดีครับคุณพี่ครับ
อ๋อ
หันทางนี้คุณพี่จะหน้าดำ <laughs> เชฟนิ่มแนะนำคุณพี่หน่อยครับ
ค่ะ อันนี้คือเป็นพี่สาวคนโตนะคะ
อ๋อสามพี่น้องครัวสามพี่น้องนั่นก็คือ
ที่เขา ก็จะเป็นพี่สาวคนโต
ครับ
แล้วก็พี่ชาย แล้วก็จะเป็นนิ่ม
อ่าแต่ว่า เอ่อเขาเรียกว่าเชฟเชฟประจำประจำของร้านสามพี่น้องก็คือเชฟนิ่มใช่ครับอ่านะครับอ่ะงั้นเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
วันนี้ จะมาให้ความรู้ เอฟ ซี ของช่องโดโด้พาเที่ยวเมนูอะไรครับ
วันนี้จะทำเมนูแรกเป็นแกงมัสมั่นไก่นะคะ
อ่า ครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับนี่ครับเห็นเชฟนิ่มวาง วัตถุดิบ ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ วัตถุดิบค่ะ
เชฟนิ่มเชิญแนะนำเลยครับว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เชฟนิ่มจะมาทำแกงมัสมั่นให้เพื่อนๆได้ทานนะคะ เอ่อ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีน้ำปลา ทิพรสนะคะ แล้วก็น้ำมันพืช แล้วก็จะเป็นถั่วลิสงคั่ว แล้วก็จะเป็นน้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำตาลปี๊บ อันนี้เป็นเครื่องปรุง อันนี้ควรต้องใส่นะคะ เป็นดอกเกลือนะคะ
อืม
อันนี้เป็นดอกเกลือเพื่อที่จะทำให้อาหารมีรสชาติรวมกัน มันจะได้แบบ กลมกล่อมอะค่ะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยได้นะคะ
อ่าครับ
ค่ะ แล้วอันนี้เราก็จะมีกะทิ อันนี้เป็นหัวกะทิล้วนๆนะคะ ค่ะ แล้วอันนี้จะเป็นสะโพกไก่นะคะ เป็นสะโพกไก่แบบนี้
อืม เชฟดิมใช้สะโพกอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ค่ะ เป็นสะโพกไก่นะคะ มันจะมีความเหนียวนุ่ม คือแบบว่าเนื้อมันจะไม่เละ แล้วเวลานั่นแล้วมันจะแบบว่าเวลาเราตุ๋นไปนานๆ เพราะว่าแกงมัสมั่นไก่เนี่ย เราจะต้องตุ๋น ตุ๋นเพื่อที่ว่าให้น้ำเครื่องปรุงทุกอย่างเนี่ยเข้าเนื้อ แล้วเนื้อมันจะแบบว่ามันไม่ยุ่ยอะค่ะ ในส่วนนี้อะไรเนี้ยนะคะ เออเชฟนิ่มก็เลยเลือกส่วนนี้มาเป็นแกงมัสมั่นไก่นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้เป็นส่วนอื่นก็ได้เหมือนกันหมดนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นหัวกะทิ โดยที่ว่าของเชฟนิ่มเนี่ยที่ต้องใช้หัวกะทิสดนี้เพราะว่าเราต้องใช้วิธีการเคี่ยวเราก็เลยไม่ต้องไปเคี่ยวกะทิเพื่อให้มันแตกมันมากขึ้น มันจะได้มีความหอมของกะทิยังคงเอาไว้นะคะ
อืมอันนี้คือกะทิสดเลยครับ
ใช่กะทิสดนะคะ ยังมีความหวานของกะทิอยู่
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะทำวิธีการผัดน้ำพริก คือขั้นตอนในการผัดน้ำพริกของเรา
อืม
เดี๋ยวไปไปแบบคือ
ครับ อืม นี่กะทิ
การ ทำ
น้ำพริกอยู่ในในในนี้แล้ว
น้ำพริกนี่นะคะ น้ำพริกของเราจะมีรสชาติหอมแบบเป็นตำรับโบราณพอดีว่าในคลิปนี้เรายังไม่สะดวกที่จะแบบว่าให้เครื่องปรุง แต่ว่าเชฟนิ่มก็เลยเป็นน้ำพริกเรียบร้อยมาแล้วให้เพื่อนๆเห็นก่อนนะคะ
อ๋อหมายถึงว่าน้ำอ่าน้ำพริกของแกงมัสมั่นนี่ทางร้านทำเองด้วย
อันนี้คลิปนี้ร้านไม่ได้ทำเอง แต่วันนี้
อืมแต่เราก็มีสูตรอยู่ใช่ครั่บ
ใช ค่ะไอ้วันนี้เพราะว่ามันรีบ <laughs> จะเป็นคลิปแรกนะคะ
อ่าก็เรียก อ่าคือเป็นคลิปแรกอ่ะเป็นคลิปแรกที่ช่องโดโด้บุกเข้าครัว
ใช่แต่ว่าน้ำพริกนี้
<laughs> ฮะ
เราโฆษณาร้านได้ไหม
ได้ครับเชิญเลยครับ
อืม ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากชิมแกงมัสมั่นของเมืองนนท์ มันจะเป็นน้ำพริกที่ของร้านนิตยาจะดังที่สุดในจังหวัดนนท์นะคะ
อื ม
กว่าน้ำพริก ถ้าแกงมัสมั่นต้องกินน้ำพริกร้านนี้ คือมันจะมีความหอม มีความทุกอย่าง มีความละมุน คือกินแล้วเนี่ยมันจะแบบ คือมันใช่ตำรับของโบราณจริงๆเลยของชาวเมืองนนท์นะคะ อันนี้คือเป็นน้ำพริกแกงมัสมั่น ในในขั้นตอนในการทำมัสมั่นเนี่ย บางครั้งเนี่ยน้ำพริกเนี่ยเขา เพื่อนๆจะเห็นว่าเขา ผัดมาแล้วเออมีน้ำมันแล้วคงสุกแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ แต่ถ้าเราจะทำให้อร่อยจริงๆ เราควรมาผัดอีกรอบหนึ่งนะคะ ผัดให้มันหอม ในเมื่อน้ำพริกเราหอม ผัดแค่หอมนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบว่าผัดนานเกินไปน้ำพริกเราก็จะสีไม่สวยนะคะเออก็ผัดให้หอมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขั้นตอนในการทำต่อไปนะคะ
ครับผมครับ พริกนี่ปริมาณพริกประมาณเท่าไหร่ครับเชฟ
อันนี้นะคะเอ่อเชฟนิ่มจะทำมัสมั่นใน เอ่อเนื้อไก่ห้ากิโลนะคะ เนื้อไก่ห้ากิโลเนี่ยเชฟจะใช้เอ่อน้ำพริกมัสมั่นหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลแล้วก็ใช้กะทิอยู่ที่สองโลครึ่ง แล้วก็มันฝรั่ง มันฝรั่งอยู่ที่สามโลนะคะ
ครับ
มันฝรั่งก็จะเป็นมันฝรั่งที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะมีถั่วลิสงคั่ว
อืม
เดี๋ยวเราจะบอกขั้นตอนในการใส่อีกทีนึงนะคะ
ครับ ครับ
ว่าควรจะใส่อะไรก่อนควรใส่อะไรหลังนะคะ
ได้ ครับผม เนี่ยผมยืนใกล้กระทะเนี่ยผมไม่กล้าพูดเยอะ หอม
ถ้าเมืองนนท์แล้วต้องใช้น้ำพริกเจ้านี้เลยค่ะ
<laughs> นี่ ครับ ครูตั๊กกับพี่โดโด้แล้วก็ที่โต๊ะด้านหลังนู่น เตรียมเมนูห่อหมกนะครับ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆติดตาม เมนูสูตรห่อหมกของครัวสามพี่น้องได้อีกคลิปหนึ่งนะฮะมีคลิปหนึ่งลองดู
ค่ะ อันนี้ก็หอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่หัวกะทิไปสักหนึ่งกระบวยนะคะ อันนี้หัวกะทิล้วนๆเลยนะคะ เราจะปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ เราใส่สักสองทัพพีก่อนนะคะ เพราะว่าแกงมัสมั่นเนี่ย มันจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ ตัดเค็มนิดหน่อยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นดอกเกลือนะคะ เพื่อนๆก็ใส่ประมาณแค่นี้ก็พอเดี๋ยวก็แต่งรสชาติกันใหม่นะคะ
เป็นสูตรเลยใช่ไหมฮะดอกเกลือ
ถ้าคนทำอาหารจะรู้ว่าดอกเกลือมันจะมีรสชาติดี แล้วก็ อันนี้น้ำมะขามเปียกนะคะ เราใส่ไปสักสองสารพีก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราแต่งที่หลังได้นะคะ อันนี้จะเป็น ผงปรุงรสนะคะ
เดี๋ยว เอฟ ซี จะถามว่ารสหมูหรือรสไก่
รส อันนี้รสไก่ค่ะ
ครับ เพราะเราทำมัสมั่นไก่นะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ เพื่อนๆใส่ไปสักสองสารพีก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราชิมที่หลังต่อได้ค่ะ ผัดไปในเครื่องน้ำพริกมันจะได้เข้ากันทุกอย่าง
อืมสีสวยแล้วครับ
ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นน้ำมันมันจะลอยขึ้นมาโดยที่ว่ามันจะมีเอ่อรสชาติของหัวกะทิด้วยนะคะ แล้วพอนั่นได้ที่แล้ว เดี๋ยวอันนี้เป็นหางกะทินะคะ หางกะทิ เพราะหัวเราแยกไว้นะคะ พอหัวนี้แยกเอาไว้โดยที่ว่าเดี๋ยวพอไก่ของเรานุ่มได้ที่แล้ว เราจะใช้หัวกะทิใส่ที่หลังเพื่อที่ว่า มันจะมีความหอมของกะทิยังคงสภาพตรงนั้นอยู่ ถ้าเราเคี่ยวไปกับน้ำนี้เลย มันกะทิมันจะแตกมันเป็นน้ำมันแล้วคือความหอมมันก็จะลดน้อยลงไปนิดนึง แต่ว่าถ้าเพื่อนๆถนัดทางด้านเคี่ยวก็อย่างนั้นก็ได้ค่ะ แต่ทางครัวเราเราจะมีเอกลักษณ์ของเรานะคะค่ะ เราจะเตรียมหางกะทิใส่หม้อนะคะ อันนี้สูตรกะทิสองโลครึ่งนะคะ
อ๋อหางนี่ลงหม้อเปิดไฟไว้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เปิดไฟรอเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่ชายจะเอาที่เราผัดเรียบร้อยแล้วใส่ไปในหม้อนี้นะคะ เพราะ เราจะต้องเตรียมทุกอย่างในนี้ก่อน เพราะว่าถ้ารสชาติเอ่อยังไงแล้วเราเพิ่มเติมได้ค่ะ น้ำพริกเราจะสีสวยไหมคะ
อืมสวยมากเลยครับ
เสียดายน้ำพริก
อืมล้างกระทะล้างกระทะ
เราเราเสียดายน้ำพริกของเรานะคะเพราะน้ำพริกเราหอมมาก
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
เราก็เลยต้อง
เป็นผมผมก็ทำอย่างนี้แหละ
ถ้าคนบ้าน
<laughs> เสียดายใช่
คนบ้านสวนเราจะทำแบบนี้เลยค่ะ
อืม คือเรียกว่าเราจะเรียกได้ว่าอ่าสูตรกับข้าวของครัวสามพี่น้องเนี่ยคือสูตรของคนเมืองนนท์
ใช่ค่ะเป็นคนเมืองนนท์ที่แบบว่า
โอ้ เพราะฉะนั้น
เราจะทำเพราะว่าคือ เอ่อต้นตระกูลเราเนี่ยปู่เราเป็นพ่อครัวตามงานเราก็เลย
อืม
จดจำสิ่งแบบนี้มาใช้ในปัจจุบันนี้ค่ะว่าปู่เคยบอกว่าถ้าตำน้ำพริกก็ต้องล้างครกแล้วก็มาใส่ในนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม ใช่เหมือนกันเหมือนกัน
ก็
<laughs> สมัยผมเด็กๆพ่อผมแม่ผมก็ทำอย่างนี้แหละครับ
ใช่ เราจะให้มันเดือดนะคะ พอเดือดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ปรุงเราก็ชิมรสชาติว่ามันประมาณขนาดไหนเราเราก็สามารถปรุงแต่งได้ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ
อืม รอ รอให้กะทิเดือดนะ อืม
อันนี้รสชาติยังไม่ได้นะคะ ก็ขอเติมเครื่องปรุงนะคะ เติมน้ำตาลลงไป แล้วอันนี้ขั้นตอนต่อไปว่าเราเติมน้ำตาลลงไปแล้วนะคะ วิธีอันนี้หนูไม่ได้ใช้แล้ว เราจะใส่ถั่วลิสงคั่วนะคะเป็นถั่วลิสงคั่วไว้แล้วนะคะ
คั่วไว้แล้วนะฮะเออครับ
ใส่ลงไปเลยค่ะ
อันนี้ประมาณ
อันนี้ประมาณครึ่งกิโลนะคะ
อ๋อ ใส่ในจังหวะนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
หอมแล้วล่ะ <laughs>
แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เนื้อไก่ได้เลยค่ะ
อืมได้ทราบว่าทางร้านนี่ก็มีหน้าร้านอยู่บนห้างด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อยู่ที่เดอะมอลล์งามวงวานนะคะ ในซูเปอร์นะคะเดอะมอลล์งามวงวานซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
อืม อื ม ก็ขายอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตของเดอะมอลล์ชั้นอะไรฮะ
ชั้นหนึ่งค่ะชั้นหนึ่งนะคะ
ชั้นหนึ่งฮะอ่า ตรงตรงนั้นก็ชื่อร้าน
เอ่อตรงนั้นก็แต่ปัจจุบันนี้ยังยังยังไม่ได้เปลี่ยนก็เป็นครัวนัทยาอยู่ แต่เราจะเปลี่ยนเป็นครัวสามพี่น้องนะคะค่ะ
อ่า จ้ะ อ่า ตอนนี้แต่ว่าครัวสามพี่น้องแน่ๆเนี่ยคือคือบริเวณเนี้ยเราก็ขายด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายๆเดี๋ยวให้รายละเอียดเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ เราจะใส่หัวกะทิเพิ่มไปอีกนะคะ อันนี้เป็นหัวกะทิล้วนๆนะคะ
ทยอยใส่แล้วฮะ
ใช่ค่ะทยอยใส่นะคะ
อ๋อ
อันนี้เราจะเป็นการตุ๋นตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ
อื
ตุ๋นให้เนื้อมันนุ่มค่ะ
ม อันนี้ไฟ
ไฟกลางๆก็พอค่ะ
ครับ
ไม่ให้มันเดือดแบบพล่านนะคะ
ครับ
แบบตุ๋นให้มันเป็นเอ่อบุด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 ขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะไม่ให้เนื้อไก่เราเนี่ยเอ่อมันฉีกขาดหรือมันกระจุยออกมาได้นะคะ
อืม อันนี้น่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ
ใช่ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะครึ่งชั่วโมงเรามาดูกันใหม่นะคะตรงนี้นะคะ
อ่าครับ ครับครับ ต้องปิดฝาไหมฮะ
ไม่ต้องค่ะเราเปิดฝาไว้อย่างนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะทำเมนูกันใหม่ต่อไปเพื่อรอในช่วงนี้ที่สุกเราจะได้ไม่เสียเวลานะคะ
ไม่ต้องปิดนะฮะ จ้ะ ฮะ ครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่เบาไฟลงอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเบาลงนะคะแต่อย่างที่
อืม คือเมื่อกี้พอมันเดือดพอใส่ไก่พอมั่นเดือดพรุ่งหนึ่ง
ใช ใช่ พอเดือดพูดหนึ่งนะคะเอ่อเพื่อนๆก็ลดไฟลงให้มันเดือดปุดๆเพื่อที่ว่าเป็นการตุ๋นตุ๋นไปเรื่อยๆ
อื
ให้มันมีความหอมเอ่อน้ำกงน้ำแกงเครื่องปรุงทุกอย่างเนี่ยมันจะได้เข้าเนื้อในในส่วนนี้นะคะมันจะเข้าไปแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันอีกทีทุกอย่างเราชิมต่อได้ค่ะค่ะ
ม ฮะ อืม
เนี่ยเอ่อเดือดประมาณนี้พอนะคะ
อ่าอ่าผุดผุดประมาณนี้เลยตุ๋นนะฮะเรียกว่าตุ๋นเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะก็เรียกว่าตุ๋นนะคะ
จ้ะ
ค่ะถ้าเปิดไฟแรงไปทุกอย่างก็จะกระจายออกไปหมดค่ะ ไม่เป็นไร ตามนั้นเดี๋ยวนะ ที่จะพา
นี่ผ่านมา ได้ เกือบครึ่งชั่วโมงมาฮะเชฟ
ใช่ค่ะใกล้ใกล้เกือบจะได้แล้วเดี๋ยวเราจะมีขั้นตอน
อันนี้ เชฟนิ่มก็เช็คใช่ไหมฮะเช็คว่า
ใช่ค่ะ น่าจะได้แล้วค่ะ
เอ่ อ
แล้วก็พี่เอามันฝรั่งมา เราก็จะเร่งแก๊สขึ้นมานะคะ แกงมัสมั่นที่เราตุ๋นค้างไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย เราจะใส่มันฝรั่งลงไปเลยนะคะ ระวังระวัง เราตุ๋นต่อไปสักสิบห้านาทีนะคะ มันฝรั่งสุกเราก็ใช้ได้แล้วค่ะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ที่เราไม่ใส่ลงไปเลยเพราะว่าเพื่อนๆบางทียังไม่ได้กินเลย บางทีมันฝรั่งเราอ่ะอาจจะเละลงไปเราก็จะทำให้น้ำแกงเราไม่สวยนะคะ แต่อย่างเงี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าเรายังไม่ทาน เราก็เอาไปใส่ไว้ในตู้อ่ะ มันฝรั่งของเราอ่ะ มันก็ยังไม่เละ คือมันก็ยังมีความสวยอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เพราะมันฝรั่งแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วนะคะ
ให้พี่ปุ้ยทำเดี๋ยวจะกวนห่อหมก
เนี่ยนะคะ
ประมาณสิบห้านาที
ใช่ ประมาณสิบห้านาที เราก็ยกลงได้ มันฝรั่งสุกก็เราก็นั่นเพราะว่า
ครับ
มันอยู่ในความร้อนเนี่ย เดี๋ยวทุกอย่างมันจะอมน้ำมันได้หมดเอ่อ
อื
ได้หมดเลยค่ะ
ม มันก็ อีกสิบห้านาทีก็เป็นอันเสร็จนะครับอื่
ใช
ม
มัสมั่น
นี่ในระหว่างนี้ลูกค้าลูกค้าทยอยมาแล้วครับ ลูกค้าของ ครัวสามพี่น้อง <laughs> เชิญครับ เออ นี่ฮะ
มี มีแกงมัสมั่นไก่ค่ะคุณยาย
นี่ครับอืม
เดี๋ยวนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวคุณยายถ่ายรูปด้วย
อืม
ใหญ่นะคะ คุณยายรับไปใส่บาตรไหม
คุณพระไม่มา
เออพอไม่มา
<laughs>
เอาอย่างละอันนะคะ
นี่ครับ
เอาเอาอย่างเดียวนะคะ
ลูกค้าประจำที่ของร้านครัวสามพี่น้องฮะ อ่าก็จะมาซื้อกันแบบนี้เลยหน้าร้านก็เป็นแบบ
จ้าจ้าจ้า
ห้าสิบห้าคุณยายมันจะแข็งไปนิดนึงแต่นั้นไม่ออกไม่
นี้ครับ เดี๋ยวเราไปด
ไม่
ู
ออก ยังไม่
ทางที่จะมานะครับ
แกมัสมั่น
หรือว่าจะสั่งซื้ออะไรยังไงก็ เข้ากลุ่มไลน์ได้นะฮะมาซื้อมัสมั่นกันครับ
ค่ะ
แกงมัสมั่นเป็นหม้อๆเลยเป็นไงครับ
ซื้อมัสมั่นซื้อห่อหมก
<laughs> อร่อยเจ้านี้
ค่ะ
ฮะนี่ฮะ นี่เป็นหม้อๆเลยครับอืมอ่ะมาดูตอนนี้มาดูให้นักชิมของเราตรงนี้
วันแรกก็ซื้อห่อหมกไปอ่า
พี่โดอยากกินแกงอะไร
แกงน้ำมัน
มัสมั่นอ้าวชิมดูซิมัสมั่นอะไรเนี่ยโดมัสมั่นอะไร โดนี่มัสมั่นอะไร
ไก่
มัสมั่นไก่ชอบไหมโดชอบไหม
ครับ
อ้าวให้พี่โดโดชิมเลยครับ อืม
ขอบคุณนะคะ
อ่าให้พี่โดโดทานเลย
ตรงนี้มีอะไร
อันนี้สูตรโบราณนะฮะเพื่อนๆครับสูตรโบราณของครัวสามพี่น้อง หอมรสสีสันสวยงามมากนะครับไก่นุ่ม
อันนี้ใหม่ๆสดๆเลยค่ะ ร้อนจากเตาเลยล่ะ
อ่า เดี๋ยวให้คนทำให้ข้อมูลหน่อยเชฟ อ่าเชฟครับเชิญครับเดี๋ยวให้ข้อมูลหน่อยครับมัสมั่นของเรา สูตรโบราณโบราณใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นมัสมั่นสูตรโบราณของชาวเมืองนนท์นะคะ คือน้ำพริกแกงเนี่ยเอ่อถ้าใครมาได้มาทานน้ำแกงมัสมั่นของเราจริงๆแล้วเนี่ย บางครั้งเอ่อเพื่อนๆอาจจะเห็นแค่ภาพเฉยๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าอยากทดลองกลิ่นแล้วก็รสชาติว่ามันใช่จริงไหม ก็อยากให้มาทดลองนะคะ บ้านเราบ้านเราเปิดทุกวันค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากทานก็ถ้า pre-order ล่วงหน้านี่ก็จะดีเลยนะคะ เราจะทำเตรียมไว้ให้
ใช่ครับ
แล้วมาถึงก็จะไม่เสียเวลาเลยค่ะ
อ่า ตรงนี้ครัวตรงนี้คือของเรามีสามจุดหรือสี่จุดที่ให้
ใช่ค่ะ สามสามจุดค่ะ
สามจุดที่ให้ให้ให้ติดต่อก็คือที่นี่
ค่ะ
ที่นี่ก็ร้านก็ประมาณเปิดประมาณ
สิบเอ็ดโมงค่ะ
จนถึง
เอ่อ
บ่ายสาม
เอาใช่เอาสี่โมงเย็นก็แล้วกันนะคะ
อ่าครับแล้วก็โทรมาสั่งก่อนได้ใช่ไหมครับ
ถ้า pre-order ล่วงหน้านี่สสสบายมากเลยค่ะ เพราะว่าเราอ่ะจะได้เตรียมวัตถุดิบให้เราก็ไม่ต้องคอยนาน
อืม ครับ อืมดูดูพี่โดโด้ทานเนี่ยฮะอร่อยไม่อร่อย
อร่อยไหมคะ
แล้วก็เดี๋ยวเส้นทางมายังไงอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ยจะโทรมาถามก็ได้แต่เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะฮะทางเข้าทางออกร้านนี้มายังไง เอ่อเบอร์โทรศัพท์ครับเชฟครับ
ค่ะ
<laughs> บอก
ศูนย์เอ่อของเอ่อเริ่มจากของของคุณนิ่มมาก่อนเลยนะคะไล่ตั้งแต่เชฟนิ่มเลยศูนย์แปดเจ็ด
ฮะ
เก้าเก้าห้าห้าเก้าแปดเก้าของเชฟชิดนะคะ เอ่อศูนย์แปดศูนย์แปดเจ็ด เก้าหกอ่าหกเก้าหกเก้าเก้าสี่สอง
ครับ
ของเรียมนะคะศูนย์เก้าศูนย์เก้าสี่สี่เก้าหกเก้าห้าค่ะ
อ่านี่ครับไม่ให้ไม่ให้เอ่อ สามมีสามครัวสามพี่น้องก็ให้สามเบอร์เลยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจำจำไม่ได้ฟังไม่ทันผมขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะฮะเพื่อนๆดูเลย
ให้สามเบอร์เผื่อว่า ไม่ใช่ว่าสามเบอร์เผื่อเบอร์ใดเบอร์หนึ่งเนี่ยติดต่อไม่ว่ากำลังทำกับข้าวนะคะบาง่ทีมันไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็อย่าเพิ่งหงุดหงิดนะคะคือถ้าคนไม่ก็โทรอีกเบอร์หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะเพราะบางทีเชฟนี่กำลังปรุงอาหารก็จะไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ค่ะ
ใช ใช่ครับ ฮะ ครับ อืม
ก็เบอร์ใดเบอร์หนึ่งกันแล้วกันนะคะค่ะ
ฮะ อ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่ง ที่เดอะมอลล์ใช่ไหมฮะ
ที่เดอะมอลล์งามวงวานค่ะ
ครับ
อยู่ในซูเปอร์นะคะซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แต่ว่าตรงนั้นเอ่อก็เราบอกชื่อร้านไปเลยแล้วเพราะเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนแล้ว
ครับ
ก็เป็นครัวสามพี่น้องเหมือนกันค่ะ แต่ปัจจุบันนี้ใช้ชื่อครัวณัฐยาอยู่ค่ะ
ฮะแต่เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนป้าย
ค่ะลูกค้าเดิมๆจะรู้จักในนามครัวณัฐยาจ้ะ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
เพราะเราขายที่เดอะมอลล์มาเนี่ยเกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
อยู่ตรง ชั้น
ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งค่ะช็อปกลับบ้านอย่างเดียวเลยค่ะ
นะฮะเข้าไปได้ ครับอีก
มีเมนูหลากหลายไม่เฉพาะแค่นี้
ฮะ อีกจุดหนึ่ง
ก็อยู่ตลาดนัดชาวสยามนะคะ
ครับ
อยู่ตรงวัดพุทธนะคะ พุทธิปาง ค่ะ อยู่ย่านบางกรวย
อืม ครับอันนั้นอันนั้น
ค่ะ คือเป็นตลาดนัดตอนเย็นใช่ค่ะ
เชฟก็จะไปขาย
เชฟนิ่มจะไปขายเองนะคะ
นะ
ตอนเย็น
ห่อหมกนี่มีตลอดมีประจำ
มีค่ะ แล้วก็จะมีเพิ่มอีกเมนูหนึ่งคือ ปัจจุบันนี้คือเชฟนิ่มขายกระเพาะปลาอยู่แล้วค่ะ
อืม
คือกระเพาะปลาน้ำแดง อยู่ที่ตลาดนัดชาวสยามค่ะ
อ๋อ ครับ เดี๋ยววันหลังเพื่อนๆติดตามคลิปของครัวสามพี่น้องนะฮะ เชฟก็สัญญาว่าเดี๋ยวจะมาเผยแพร่สูตรอะไรกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะมาคุยอยากจะมาดูเมนูอยากจะสอบถามอะไรเรามีไลน์กลุ่มด้วยนะฮะไลน์กลุ่มชื่อว่า
อันนี้ครัวสามพี่น้องค่ะ
ครัวสามครัวสามพี่น้อง ซึ่งลิงก์เข้ากลุ่มไลน์นะฮะจะอยู่ด้านล่างของคลิปเพื่อนๆก็ก็กดเข้ามาได้เลยกดเข้ามาพูดคุยจะถามเส้นทางหรือว่าจะถามเมนูหรือว่าจะสั่งกับข้าวไว้แล้วก็มารับหรือจะให้ไปส่งที่ไหนก็ก็ติดคุยกันทางทางทางกลุ่มไลน์ครัวสามพี่น้องนะครับอ่างั้นเดี๋ยว เพื่อนๆท้ายคลิปเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูนะฮะว่า มายังไงสำหรับจุดครัวตรงนี้นะครับที่จะเข้ามาแล้วในอนาคตตรงนี้ก็น่าจะขายก็ก็จะจะจะ
ค่ะ
จะเปิด
ขายจะเปิดขาย
ค่ะ
นะฮะตรงนี้เป็นหลักใครใกล้ตรงนี้นะครับอืม อ่าไปครับเดี๋ยวไปดูเส้นทางกันครับ อร่อย
เขาจะถามคุณตั๊กนะว่า
อืม
ร้านอาหารที่คุณตั๊กไปทานเนี่ยรับประกัน
อืม
ว่าอร่อยไหมอะไร คุณตั๊กบอกแน่นอนคุณตั๊กก็ทานที่นี่ประจำร้านเชฟทองร้านป้าติ๋ม คุณตั๊กก็ไม่ทำอาหารก็ไว้ใจได้
ครับนั่งคุยกันอยู่
ร้านที่เราไปทาน
นะครับ
เราก็มีคุณภาพจริงๆถ้าอย่างนั้นเราก็ไปซื้ออาหารเหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้า
สุดยอดตรงนี้เรียกว่าถนนอะไรครับพี่
ถนนรัตนาธิเบศร์ครับ
รัตนาธิเบศร์อ่านี่ครับเอ่อ แล้วตรงนี้ สถานีรถไฟฟ้าผมเห็นสถานีรถไฟฟ้าสถานีรถไฟฟ้าอะไรครับเนี่ยบางแยกบางพลูนะครับเนี่ยฮะพอมาถึงปุ๊บตรงนี้เนี่ยซอยเข้าไปซอยอย่างนี้เข้าไปประมาณสองร้อยเมตรสังเกตทางซ้าย
แยกบางพลู
บ้านสีชมพูหรือว่าครัวสีชมพูที่ที่บอกฮะ ครัวของ อ่าครัวสามพี่น้องนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามาจากทางนี้ตรงไปเนี่ยมันก็จะไปเจอถนน
เอออ่าราชพฤกษ์
ละ ราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์ใช่ไหมครับตรงทะลุราชพฤกษ์ไปก็เป็นสะพานพระนั่งเกล้า ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
อ่าเป็นสะพานพระนั่งเกล้าถ้ามาจากทางฝั่งธนอย่างผมมาเนี่ยผมมาจากบางกอกใหญ่เนี่ยผมมาพอเจอแยกเลี้ยวขวาไปพระนั่งเกล้าผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายก็เข้าเส้นในมาเลยจะเจอปั๊มปตทครับเพื่อนๆปั๊มปตท ปั๊มปตทแล้วก็มีเนี่ยตรงนี้ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเข้ามาปุ๊บจะมีป้ายรถเมล์นะฮะ อย่าทะลุไปจนถึง สถานีรถไฟฟ้านะครับเลี้ยวเข้ามาก่อนเนี่ยเลี้ยวเข้ามาซอยอันนี้ครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับเข้าไปดูเลยเข้าไปประมาณสองร้อยเมตรใช่ไหมครับอ่าครับเพื่อนๆเมื่อกี้ยืนอยู่ตรงนี้ฮะอ่าเราเข้ามาเลย นี่ น่าจะสองร้อยเมตรเดี๋ยวตรงปากซอยที่ผมยืนเนี่ย ทางร้านก็น่าจะมีป้ายนะฮะป้ายครัวสามพี่น้องเข้ามาสองร้อยเมตรครับตรงอย่างเดียวครับเพื่อนๆแต่ถนนมันจะคดโค้งโค้งนิดโค้งหน่อยก็วิ่งมาตามถนนนะฮะ นี่ครับสองร้อยเมตร นี่ สังเกตเดี๋ยวสังเกตครัวสีชมพูนะ หาง่ายฮะ อ่าเดี๋ยวเราดูทางซ้ายสังเกตทางซ้าย เห็นบ้านสีชมพูเห็นไหมครับ นี่บ้านสีชมพูจะมีบ้านสีชมพูอยู่สี่หลัง นี่ครับ อ่าพอเห็นตรงนี้ปุ๊บเลี้ยวซ้ายเลยแล้วถึงแล้วครัวสีชมพู ของครัวสามพี่น้องครับนี่นั่งกันอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ อ่าตรงนี้แหละครับอ่าถ้าเพื่อนๆมาก็ถ้าสั่งอาหารอะไรต่างๆเนี่ยมาตรงนี้ปุ๊บรับอาหารได้เลยมาไม่ยากครับ เนี่ยฮะหรือว่าจะสั่งจะอะไรก็เข้ากลุ่มไลน์ได้นะฮะให้ดูบรรยากาศร้านเป็นอย่างนี้เข้ามาอย่างนี้ครับอืม นี่ นี่สองฝั่งนี่ของของสามพี่น้องหมดนะฮะคนละหลัง <laughs> นี่ครับ เพราะนั้นเพื่อนๆครับก็ มัสมั่น คงเท่านี้นะครับ พามาดูสถานที่แล้วนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับขอบพระคุณพี่มากครับ